ดูง่ายๆพี่ เดี๋ยวรีบทำให้
นี่ถ้ามาวันเสาร์นี่ถ้าคันนี้พังนี่เสร็จเลย
ทางเดี๋ยวเขาหาทางออกให้ รถที่ร้านมีอยู่
มีอยู่ใช่ไหม
อืมเออ
เอาใส่นั่นมาด้วยนะ
เดี๋ยวมาสลับ
เออ
พวกนี้ไปปะ
เออ เปิดเปิด เราไปแก้มองนี้ล่าง ซีนใช่ไหม อะไรวะน่ะ ไอ้พวกนี้เอาไปด้วยนะ ยกหาย หายมาประกอบไม่ได้ เออ
เราที่นู่นเราที่อู่
คนก็ตั้งใจเลย
เบาใช่ไหมอ่ะ เออเมา ขวาหนึ่ง ลงตรงมาตรงมา มาดิวอ่ะเข้ามาไม่ได้
นี่บอกว่ามันเข้างานเดียว
เข้ามา เข้างานเดียวดีกว่า
อืม
เข้างานเดียวอ่ะ
หันเอานะหันได้ปะเออ เออได้ได้เข้ามาเข้ามา เอาอีกเข้ามาอีก
เข้าอีกนิดนึง
ไปนิดนึง
พอ
เอาโอ้โหจะมายืนถ่ายรูปโอ้โหอะไรวะดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยงานไม่ทำเลย
ดู ไปพัดลงอ่ะ
โอ้โหยืนถ่ายรูปเป็นไอ้ วิศวกรเลยอ่ะ
ไปไปไป
ไม่เป็นช่วยเขาจับก็คือโอ้โหอะไร ใช้ไม่ได้เลยนะ ลูกน้องช้างเนี่ย
ขายอะไรวะ
เออ
เดี๋ยวเปิดท้ายก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้อง
ด้านเหรอ
เออแล้วก็ เดี๋ยวมาถอยหน่อย ว่าจะ
ไล่ไล่
อย่าขายอะไร
ไล่ก่อน